ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้มีสาระธรรมเรื่องวันสงกรานต์ จะได้นำมาพูดคุยให้ได้ติดตามรับชมและรับฟังกันอีกวันหนึ่ง ธรรมะที่จะเกี่ยวเนื่องด้วยวันสำคัญคือวันสงกรานต์นั้น ก็เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องของสาราณียธรรม 6 ถ้าหากว่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามจะสะท้อนให้เห็นถึงการแสดงออกซึ่งความรัก ความปรารถนาดีต่อกันทั้งทางกายวาจา และใจ ขณะเดียวกันก็มีความรู้ความเข้าใจในการแก้ปัญหาหรือแก้ทุกข์ อย่างถูกต้องเสมอกัน สามารถที่จะนำแนวทางการประยุกต์ นำไปใช้ในการปฏิบัติงาน หรือในการทำงานได้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ค่อนข้างจะเงียบเหงา เพราะว่าโรคร้ายก็คือโรคระบาดโควิด -19 นั้นยังมีการระบาดต่อเนื่องเป็นระลอกที่ 3 ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วย แต่ว่า เมื่อเรามารวมตัวกันอยู่ที่บ้าน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ก็บ่งบอกถึงการอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี ฉะนั้นสาราณียธรรมทั้ง 6 ข้อ 6 ประการที่จะพูดให้ฟังต่อไปนี้ จึงเป็นคุณธรรมที่เหมาะแก่การนำไปใช้ในสถานการณ์แบบนี้ ประการที่ 1 เรียกว่าเมตตากายกรรม ควรแสดงออกทางกายด้วยความเมตตา ด้วยกิริยาอาการที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนโยน เช่นลูกหลานแสดงไมตรีจิตที่ดีและความหวังดีต่อบุพการีที่เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ตายายาย มีการช่วยเหลือหรือมีการให้ความร่วมมือ เคารพในสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น ให้ความสำคัญแก่สมาชิกทุกคนในครอบครัว โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ เพศหรืออายุ เพราะถือว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีความเสมอภาคกันทั้งหมด ไม่ควรให้ความแตกต่างกันทางด้านเศรษฐกิจและสังคมมาเป็นเครื่องกำหนดให้บุคคลหนึ่งเหนือกว่าบุคคลหนึ่ง ควรคิดว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด ในฐานะของความเป็นมนุษย์เหมือนกัน มีคุณค่าและมีความสำคัญเท่าเทียมกัน โดยไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม หรือถูกกลั่นแกล้งอย่างนี้เป็นต้น ประการที่สองเรียกว่าเมตตาวจีกรรม ควรแสดงออกทางวาจาด้วยความเมตตา ด้วยคำพูดที่สุภาพ น้ำเสียงที่ไพเราะชวนฟัง บอกถึงความหวังดีแก่กัน ช่วยบอกแจ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์ สั่งสอนหรือแนะนำตักเตือนกันด้วยความหวังดี แสดงความเคารพนับถือกัน ใช้เหตุผลในการเจรจากันโดยใช้ปัญญา ไม่แสดงอาการโกรธกริ้ว ไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ทะเลาะโจมตีด่าว่ากัน พูดด้วยความหวังดีต่อกันและมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วย ประการที่สามเรียกว่าเมตตามโนกรรม เราควรจะแสดงออกทางใจด้วยความเมตตา โดยตั้งจิตปรารถนาดีต่อบุคคลในครอบครัว นึกคิดแต่ในสิ่งที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่กันและกัน ไม่คิดเบียดเบียนมุ่งร้ายผู้อื่น ตั้งจิตปรารถนาดีคิดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม มองกันในแง่ดี มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันและกัน แสดงความรักและไมตรีอย่างจริงจังโดยไม่มีอุบายซ่อนเร้น ไม่มีลักษณะที่เรียกว่าจุดร่วมสงวนจุดต่าง แต่เป็นแบบว่ายอมรับจุดต่างและอยู่ด้วยจุดร่วม คือแม้จะมีความแตกต่างโดยผิวพรรณเชื้อชาติ ลัทธิศาสนาหรือสติปัญญาบ้าง ก็ต้องรับรู้และยอมรับกันตามความเป็นจริง ไม่ถือเป็นเหตุที่จะแบ่งแยกรังเกียจเดียดฉันกัน ประการที่สี่เรียกว่าสาธารณโภคี คนในครอบครัวพ่อแม่ปู่ตายายายลูกหลานเหลนโหลนจะต้องแบ่งปันในสิ่งของที่ได้มาโดยชอบธรรม มีความสุขในการให้ แม้เป็นของเล็กน้อยก็ไม่หวง นำมาเฉลี่ยแบ่งกันให้ได้ใช้สอยบริโภคโดยทั่วกัน มีการกระจายรายได้ที่เป็นธรรม มิให้ช่องว่างระหว่างชนชั้นมากนัก ประการที่ห้าศีลสามัญญตา ควรจะมีความประพฤติรักษาระเบียบวินัย มีความสุจริตทางกายวาจาที่จะกลบกลืนเข้ากันได้ มีความประพฤติที่ดีงามต่อกันและกัน ถูกต้องตามระเบียบวินัยของบ้านเมือง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ก่อความเดือดร้อนแก่สังคม จะต้องประพฤติตนในข้อปฏิบัติเดียวกัน ปฏิบัติตามกฎหมาย เชื่อและยึดถือเคารพในสิ่งเดียวกันของสังคมในครอบครัว ไม่ทำตัวเป็นแกะดำในครอบครัว เคารพกฎที่เป็นกฎระเบียบของบ้านตกลงยอมรับร่วมกัน ทำตามกฎกติกาของครอบครัวมีความเสมอภาค โดยส่วนตัวและส่วนรวมด้วย ขจัดการเอารัดเอาเปรียบระหว่างสมาชิกในครอบครัว ทุกคนจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขโดยการยึดมั่นในกฎระเบียบข้อบังคับในครอบครัว จะต้องร่วมกันรักษา และสุดท้ายประการที่ 6 เรียกว่าทิฏฐิสามัญญตา จะต้องมีความเชื่อมั่นยึดถือในหลักการ อุดมการณ์ และอุดมคติที่ร่วมกันหรือสอดคล้องไปกันได้ ยอมรับนับถือความคิดเห็นของกันและกัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกซึ่งการเป็นเจ้าของของครอบครัวด้วยกันทั้งสิ้น แม้ว่าเราอาจจะเป็นบุคคลที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน เช่นเป็นลูกเป็นหลานเนี่ย ก็ต้องให้สิทธิในการแสดงออกซึ่งความเห็นแก่บุคคลในครอบครัว ก็คือเปิดโอกาสให้ลูกให้หลานแสดงความคิดเห็นได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสาราณียธรรม 6 เป็นหลักธรรมสำหรับสร้างความสามัคคีปรองดอง ในการแสดงออกถึงหน้าที่และความสัมพันธ์ ของคนในครอบครัวที่ปฏิบัติต่อกันเป็นอย่างดี ทั้งนี้ก็เพื่อความสามัคคี อยู่ร่วมกันในครอบครัวมีความเห็นใจกัน และมีปฏิสัมพันธ์อันดีต่อหน้าต่อตา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้เกิดความระลึกถึงกัน สร้างสรรค์ให้เกิดความรักความเคารพ การสงเคราะห์การอนุเคราะห์กัน ไม่ให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เสริมสร้างให้เกิดความสามัคคีในครอบครัว ก็จะทำให้มีความมั่นคง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะผลที่จะเกิดตามมาจากการประพฤติตามหลักธรรมในส่วนของสาราณียธรรมนี้ คือทำให้ระลึกถึงกันในแง่ดี ทำให้เกิดความรักใคร่ ปรองดองกัน ทำให้เกิดความเคารพมีสัมมาคารวะต่อกัน ทำให้เกิดการสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำให้เกิดความไม่วิวาทบาดหมางกัน ทำให้เกิดความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกัน และทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างเหนียวแน่นที่สุด ฉะนั้นอันนี้เป็นธรรมะ ที่เรียกว่าสาราณียธรรมทั้ง6ข้อ6ประการนี้ เป็นธรรมะที่เหมาะอย่างยิ่งแก่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เราท่านทั้งหลาย จะได้นำเอาไปใช้ก็จะเกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตสืบต่อไป ธรรมะสวัสดี